สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการครัวพระนครกับผมวรายุทธไต่เพงหัวหน้าแผนกวิชาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร สำหรับวันนี้นะครับผมจะขอนำเสนอเมนูไข่จ้อนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบนะครับว่าวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างนะครับ
ไข่เค็ม ไข่ลวก ทั้งไข่หวานกับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำตัวไข่เจียวก่อนเลยนะครับ เราจะผสมเกลือลงไปนะครับ ในเจ้าตัวไข่นี้นะครับ เกลือเนี่ยประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ คือจริงๆผมต้องการให้มีรสชาตินิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องการให้เค็มมากนะครับ แล้วก็พริกไทยเนี่ย ให้เขาหอมนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไปนะครับ ครับก็ตีไข่ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คือพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันพืชเนี่ยลงกระทะนะครับ นิดนึงก่อนนะครับ ผมใช้ไม่มากนะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไข่เทลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องเร็วนิดนึงนะครับ ผมก็จะคนเร็วเลยนะครับ พยายามคนให้เร็วนะครับ อย่าให้ไข่เป็นก้อนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมอยากจะให้ไข่เนี่ยสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ เดี๋ยวให้เขาไปสุกตอนที่ทอดอีก อ่า ผมอยากให้ไข่สุกประมาณนี้ครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอ
ไข่ลวก ทั้งไข่หวาน
พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเทพักไว้ในอ่างผสมแบบนี้นะครับ พักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องให้อุณหภูมิเย็นนิดนึงนะครับ เราถึงจะใช้มือสัมผัสแล้วห่อกับฟองเต้าหู้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อไข่จ้อนะครับ ว่าเราห่อยังไงนะครับ อันนี้ผมก็พักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเย็นเป็นอุณหภูมิห้องปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องนำไปห่อกับแผ่นเต้าหู้นะครับ อ่า ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องการใช้แผ่นเต้าหู้ประมาณนี้นะครับ เราจะใช้สองแผ่นคู่กันเลยนะครับ แผ่นแรกเราวางลงไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ตักไข่ที่เราทำไว้นะครับ ลงไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ห่อพริกเขา แบบนี้นะครับ แล้วก็นำอีกแผ่นหนึ่งที่เราเตรียมไว้นะครับ มาต่อกันเลยนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ห่อเขาสองชั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัวด้ายตัวนี้นะครับ ในการที่เราจะมัดหัวมัดท้ายก่อนนะครับ เรียงด้ายไว้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมัดหัวท้ายก่อนนะครับ ตอนมัดไม่ต้องมัดให้แน่นมากนะครับ เพราะว่าถ้าเขาแน่นมากเนี่ย เดี๋ยวเจ้าตัวฟองเต้าหู้เขาจะขาดได้ ก็ให้แน่นพอประมาณก็พอครับ นี่นะครับ มัดหัวมัดท้ายไปก่อนเลยนะครับ ก็ให้แน่นพอประมาณ พอมัดหัวมัดท้ายเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ มัดตรงกลางเลยนะครับ เดี๋ยวเราแบ่งลักษณะของชิ้นก่อนนะครับ เราเราสามารถ control ได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการชิ้นชิ้นใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือ สำหรับตัวนี้นะ ผมต้องการแค่สามชิ้นพอครับ ส่วนเกินของด้ายนะครับ ก็ตัดทิ้งได้นะครับ อย่าให้ยาวจนเกินไป แล้วก็ส่วนเกินของเต้าหู้เนี่ยเราสามารถใช้กรรไกรเล็มทิ้งได้นะครับ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆมัดเลยนะครับ เพราะว่า เขามีสิทธิ์แตกได้นะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ผมเลือกใช้ฟองเต้าหู้แบบหนานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการห่อฟองเต้าหู้กับไข่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปถึงขั้นตอนทอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราผมจะใส่น้ำมัน สองถ้วยตัวนี้ลงในกระทะเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ไฟกลางๆนะครับ ในการทอด เดี๋ยวพอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ เราก็จะใส่เจ้าตัวลงไปเลยครับ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนเจ้าตัวฟองเต้าหู้ข้างนอกเหลืองนะครับ ก็ข้างในไข่ที่เราทำไว้มันก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะสีก็ให้เหลืองพอดีนะครับ อย่าให้เกรียมจนเกินไปนะครับ เราต้องกะระยะเวลาตอนที่เราเอาลงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเหลืองขึ้นอีกนิดนึงนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ สีก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวจะตักลงเลยครับ ผมก็จะมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ จ้อไข่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเส้นด้ายสีขาวออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ อ่าหั่น หั่นชิ้นตามตามลูกของเขาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มบ๊วยครับ อ่า นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจ้อไข่ของเรานะครับ ก็จะมีลักษณะกรอบ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ลองดู texture ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจัดเสิร์ฟเลยครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับเมนูจ้อไข่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะไปทำตามได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ